พระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน ปี 1948 พระนามเดิมคือเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์ ฟิลิป อาร์เธอร์ จอร์จ พระองค์เป็นพระราชโอรสองค์โตของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 และเจ้าชายฟิลิป มีพระขนิษฐาหนึ่งพระองค์คือเจ้าหญิงแอน และพระอนุชาสองพระองค์ คือเจ้าชายแอนดรูว์และเจ้าชายเอ็ดเวิร์ด พระองค์ทรงได้รับการสถาปนาพระอิสริยยศเจ้าชายแห่งเวลส์ หรือมกุฎราชกุมารในปี 1969 เมื่อทรงเจริญพระชนมายุ 21 พรรษา ถือเป็นผู้ครองตำแหน่งรัชทายาทยาวนานที่สุดถึง 53 ปี สำหรับชีวิตส่วนพระองค์ของพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 พระองค์อภิเษกสมรสกับเลดี้ไดอาน่าสเปนเซอร์เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 1981 ทั้งสองพระองค์ทรงมีพระโอรสร่วมกันสองพระองค์ คือเจ้าชายวิลเลียม ดยุคแห่งเคมบริดจ์และเจ้าชายแฮร์รี่ ดยุคแห่งซัสเซ็กซ์ ต่อมาในปี 1996 ทั้งคู่ทรงหย่าร้างกันอย่างเป็นทางการ ก่อนที่เจ้าหญิงไดอาน่าจะสิ้นพระชนม์จากอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสในเดือนสิงหาคมปีถัดมา พระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 อภิเษกสมรสครั้งใหม่กับคามิล่า พาร์เกอร์โบลส์ ดัชเชสแห่งคอร์นวอลส์ เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปี 2005 แถลงการณ์ของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 ในโอกาสครองสิริราชสมบัติครบ 70 ปี ระบุว่า พระองค์มีพระราชปรารถนาให้ดัชเชสแห่งคอร์นวอลส์ได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชินี เมื่อพระราชโอรสขึ้นครองราชย์ หลังจากหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าดัชเชสแห่งคอร์นวอลส์จะได้รับการสถาปนาพระอิสริยยศเป็นเพียงเจ้าหญิงพระราชชายาเท่านั้น
Bidding of his queen,
เมื่อ ครั้งยังทรงดำรงพระอิสริยยศมกุฎราชกุมาร
Charles comes forward to be invested with the coronet for sovereignty.
พระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ทรงแบ่งเบาพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระราชมารดาในทุกด้าน และทรงก่อตั้งมูลนิธิในพระราชานุเคราะห์หลายสิบแห่ง เพื่อช่วยเหลือประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี นอกจากนี้พระองค์ทรงมีความสนพระราชหฤทัยเป็นการส่วนพระองค์อย่างมากในด้านสิ่งแวดล้อม และปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกด้วย อีกด้านหนึ่ง การก่อตั้งองค์กรการกุศลกลับเผชิญการตั้งคำถามถึงความโปร่งใส เนื่องจากมีข้อครหาว่า บางองค์กรเสนอช่วยผู้บริจาคให้ได้รับสัญชาติอังกฤษและเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา หนังสือพิมพ์ Sunday Times สื่ออังกฤษรายงานว่า พระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ทรงรับกระเป๋าบรรจุเงินสดมูลค่า 1 ล้านยูโร จากเชคฮามัด บินจัสซิม บินจาเบอร์ อัลธานี อดีตนายกรัฐมนตรีกาตาร์ ด้านพระตำหนักคลาเรนซ์เฮาส์ออกแถลงการชี้แจงว่า เงินบริจาคก้อนนี้ถูกโอนเข้าบัญชีองค์กรการกุศลในทันที นอกจากนี้ยังมีการจัดการที่ชอบด้วยกฎหมายโดยไม่มีข้อบ่งชี้ใดๆว่า เงินบริจาคมูลค่ามหาศาลเป็นเงินผิดกฎหมาย ผลการสำรวจความนิยมของสมาชิกราชวงศ์อังกฤษที่จัดทำโดย YouGov พบว่าพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ได้รับความนิยมเฉลี่ย42% พระองค์ทรงได้รับความนิยมในกลุ่ม Baby Boomers อายุ 54 ปีขึ้นไป54% รองลงมาคือกลุ่ม Gen X อายุระหว่าง 38-53 ปี40%และกลุ่ม Gen Y อายุระหว่าง 21-37 ปี34%การขึ้นครองราชย์ของพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงลำดับการสืบราชสันตติวงศ์ของสมาชิกราชวงศ์อังกฤษ เจ้าชายวิลเลียม พระราชโอรสพระองค์โตในพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 และเจ้าหญิงไดอาน่าทรงเป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์ลำดับที่ 1 ส่วนเจ้าชายจอร์จ เจ้าหญิงชาร์ลอต และเจ้าชายลุยส์ พระโอรสธิดา เป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์ลำดับที่ 2 3 และ 4 ตามลำดับ สื่อหลายสำนักมองว่าการปฏิบัติพระราชกรณียกิจของพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ต่อจากนี้ คงยิ่งถูกจับตามอง และนำมาเปรียบเทียบกับพระราชมารดามากขึ้น